สวัสดีครับ ร้านหม่าล่าเตาถ่าน ห้า บาทร่มเกล้า Oilbegin Shop นะครับ นอกจากหม่าล่าแล้วก็ยังมียำขนมจีนอีกด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยว่าในกล่องยังมีอะไรนะครับ นี่นะครับ ผักเครื่องเคียง แล้วก็มีไก่ยอพริก ปลาทู ขนมจีน มะนาว และน้ำยำรสเด็ดอีกด้วยนะครับ เรามาทานกันเลยนะครับ อืม ถ้าสนใจสั่งได้นะครับ กล่องละห้าสิบบาท